ควรต้องระวังเป็นพิเศษก็คือแอลกอฮอล์เจลนะคะเพราะว่าเก่งเนี้ยเคยไปที่อื่นนะคะเราก็ไปกดแอลกอฮอล์เจลกดปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้ลงมาที่มือเรานะคะมันพุ่งตรงมาที่กระเป๋าเลยนะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Thaninthrachannel ค่ะวันนี้เก่งจะมาแนะนำวิธีการเก็บรักษากระเป๋าที่มีสายโซ่นะคะแต่ก่อนที่จะไปดูกันฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆแบบนี้นะคะโอเคค่ะตัวกระเป๋าที่เป็นสายโซ่นะคะเก่งแนะนำให้เพื่อนๆพับสายโซ่เก็บไว้ด้านในตัวกระเป๋าเพื่อนๆก็ควรทำแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะก่อนที่จะเก็บมันลงกล่องนะคะเพราะว่าเวลาถ้าเพื่อนๆไม่ได้เก็บสายโซ่เข้าในกระเป๋าเนี่ยเวลาเราไปวางอยู่ในกล่องนะคะมันจะเกิดแรงกดทับต่อกระเป๋าได้นะคะทำให้ยากต่อการแก้ไขมากเลยนะคะถ้าเป็นแรงกดทับนะคะแล้วก็ก่อนที่จะเก็บเข้าไปนะคะเก่งแนะนำให้ ห่อกระดาษแบบนี้ด้วยนะคะก็คือใช้กระดาษหรือใช้พลาสติกก็ได้นะคะพันแล้วก็เก็บลงไปในกระเป๋าแบบนี้นะคะ ในกรณีที่เพื่อนๆไม่ได้เก็บในกล่องนะคะก็คือแนะนำให้มีถุงผ้านะคะก็คือถุงกันฝุ่นเนาะเพราะบางครั้งเนี่ยเราทำความสะอาดไปแล้วแล้วเราก็เอาไปตั้งไว้เฉยๆนะคะโดยไม่ได้ใส่ถุงกันฝุ่นนะคะมันก็ทำให้ฝุ่นเข้าไปติดได้ง่ายนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือห้ามวางซ้อนกันกับกระเป๋าชนิดอื่นนะคะหรือห้ามวางสิ่งของอื่นกดทับนั่นเองนะคะเพราะว่ามันจะทำให้กระเป๋าเสียทรงนะคะสิ่งต่อไปที่ควรระวังก็คือในช่วงนี้เนาะแอลกอฮอล์เจลค่ะสำคัญอันดับหนึ่งเลยนะคะจริงๆพวกหนังแกะ หนังนัปป้านะคะแล้วก็ หนังที่มีความเซนซิทีฟมากๆนะคะก็คือ ควรที่จะหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์น้ำหอมหรือพวกมอยเจอไรเซอร์โลชั่นอยู่แล้วนะคะแล้วก็ตัวเนี้ยที่ควรต้องระวังเป็นพิเศษก็คือแอลกอฮอล์เจลนะคะเพราะว่าแอลกอฮอล์เจลเนี่ยจริงๆเก่งแนะนำให้ทุกคนมีเป็นสเปรย์ติดกระเป๋าไว้ก็ได้เนาะเพราะบางครั้งเนี่ยเวลาเพื่อนๆไปกดสถานที่อื่นนะคะกดที่เหมือนกับว่าที่ไม่ใช่มันเป็นขวดของเรานะคะเพราะบางครั้งเนี่ยเวลาเรากดเนี่ยเราไม่รู้ระดับความแรงของตัวแอลกอฮอล์เจลขวดนั้นๆนะคะเพราะว่าเก่งเนี่ยเคยไปที่อื่นนะคะเราสะพายกระเป๋า crossbody ไว้เนาะแล้วก็ไปกดแอลกอฮอล์เจลของที่อื่นนะพอกดปุ๊บเนี่ย มันไม่ได้ลงมาที่มือเรานะคะมันพุ่งตรงมาที่กระเป๋าเลยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือข้อควรระวังอีกแบบหนึ่งนะคะเพราะว่า ตัวแอลกอฮอล์เจลเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยากับกระเป๋าโดยตรงเลยนะคะ แต่ตัวนั้นของเก่งที่โดนนี่คือเป็น canvas เนาะถ้าเป็น canvas เนี่ยก็คือ ถ้ามันโดนเลยนะคะ แล้วก็เรามีตัวนี้อยู่ในมือเราก็สามารถใช้ตัวนี้นะคะ ค่อยๆสะกิดเอาคราบแอลกอฮอล์ออกได้นะคะ แต่ก็คือมันไม่ได้ออกภายในครั้งเดียวนะคะ เพื่อนๆต้องค่อยๆทำนะคะ อย่างเบามืออย่าประโคม ใส่น้ำยาไปครั้งเดียวเยอะๆนะคะ ทุกครั้งก็คือให้ใช้น้ำยาน้อยๆแล้วค่อยๆลูบเอาคราบออกนะคะโลหะนะคะแล้วก็ตัวสายโซ่เนี้ยเราสามารถใช้เป็นผ้าชามัวนะคะ ก็คือทำความสะอาดได้เนาะทำให้โลหะ เงาขึ้นนะคะ ดูใหม่ขึ้นนะคะ คือทำความสะอาดโลหะได้นะคะ ส่วนตัวหนังแกะเนี่ยก็จะใช้เป็นถุงมือหนังแกะก็ได้นะคะ เก่งเคยแนะนำไปในวิดีโอก่อนหน้าแล้วนะคะโอเคค่ะ ยังไงวันนี้เก่งขอจบวิดีโอเกี่ยวกับการดูแลกระเป๋าสายโซ่ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย